อ๋อตอนนี้เราเอ่อมีแขกพิเศษมาจากกรุงเทพนะครับ ชื่ออะไรเดี๋ยวถามนะครับ
อ่าสวัสดีครับ
โอครับ
ผมณเป็ด ได้ยินอ่าพรรคพวกพูดกันใน Facebook ว่าวันนี้เราจะมีงาน ทำความสะอาดทะเล
ทำความสะอาด ทะเล
ครับ
บ้านปลาปลูกหญ้าทะเล
เออบ้านป่าปลูกหญ้าทะเล
ครับครับอืม
เตรียมตัวมาเพียงแค่สองวันก็ตัดสินใจมาเลย
อ๋อครับ
ก็มาถึงก็ได้รับการต้อนรับจากชมรม จักรยานจังหวัดตรังอย่างโหดีเยี่ยม
อืมครับ
โอเคเลย อาจารย์มีอะไรทำมั้ง
<laughs> นี่ก็มาไม่มาจากไม่ไกลฮะแค่กระบี่เองแต่ว่า
จะมี
ไม่ธรรมดาคือเขามาแบบไม่ยอมให้หนีกันเลยอ่ะ ต่างคนต่างตามติดกันเลยมาด้วยรถ
มาเทนเดมครับ
เออมาด้วยในรถคันนี้ครับ ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
นะฮะ
ไปไหนมา
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ครับผมกาผมพรเทพดิษยบุตรครับประธานชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพจังหวัดกระบี่ครับ
ครับ
ครับยินดีนะครับที่มาได้มาร่วมงานในวันนี้นะครับ เป็นงาน ทำความสะอาดบ้านปลา
ครับครับ
ปลูกปลูกหญ้าทะเลนะครับ ซึ่งเป็นงานที่ว่าถ้าฟังฟังดูแล้วเรามันจะเป็นเรื่องที่แปลกใหม่นะครับ
ใช่
เรายังไม่เคยได้ยินเรื่องราวเหล่านี้มาก่อนนะครับ ว่า
ใช่ใช่
ที่ตรังเนี่ยเขาจัดงานได้คอนเซปต์เขาจะแปลกนะฮะแล้วก็ชวนติดตามน่าสนใจ
ระวังคู่รถก็นะ
ครับครับ
นะครับก็เลย พาทีมของจังหวัดกระบี่เนี่ย
ครับ
มาร่วมกิจกรรมประมาณ สามสิบ คนนะครับ โดยการปั่นจักรยานจากจังหวัดจังหวัดกระบี่ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เมื่อคืนก็ได้รับการต้อนรับจาก ทีมงานจังหวัดตรังสุดยอดครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผม